สวัสดีครับวันนี้ครับเจอกันครับผมนะครับ วันนี้มีงาน ดี ไอ วาย นะครับผมนะครับเจอกับสิ่งของใหม่ๆนะครับผมนะครับ เกิดจากตู้เย็นเหลือใช้นะครับผมนะครับ ก็มาประดิษฐ์เป็นปั๊มลมนะครับผมโดยใช้เป็น คอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะครับผมตัวนี้รับได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับผม ก็ก็ตับประมาณสักหกเจ็ดบาร์แปดบาร์ครับพอดีลมรถยนต์ก็ไม่เกินเจ็ดบาร์นะครับผม นะครับก็ประมาณว่า เติมรถรถยนต์ได้นะครับผม สิบล้อยังเติมได้ผมนะครับ <laughs> แต่ว่าผมใช้เป็น ตัวทดลองอยู่นะครับใช้สายแก๊สนะครับประดิษฐ์แล้วก็ใช้ สายปั๊มลมจากตู้ยางยี่สิบบาทนะครับเอามา ดี ไอ วาย ครับอินเจออยู่ก็เลยเอามา ดี ไอ วาย อยู่ นะครับผมก็เติมไปอยู่นะครับพอทดลองเติมไปเมื่อกี้ก็โอเคนะครับ พอรับได้เยอะอยู่นะครับ พอดีต้องใช้เกจวัดด้วยนะครับผมนะครับ ก็ใช้เกจวัดแล้วตัวนี้อยู่ประมาณสักสี่สิบแปดได้ครับเมื่อกี้ เติมไปประมาณสี่สิบแปดนะครับก็ทดสอบแรงดันดูนะครับผม นะครับ ก็ปรากฏว่าโอเคนะครับผม สำหรับแรงอัดหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับผมนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ครับผมนะครับ โดยใช้ ต่อเป็น สายตรงนะครับผมไม่ต้องใช้ดีเลย์นะครับผมนะครับ ก็เป็น C ครับ ซี อาร์ เอส นะครับผมเป็นขั้ว สตาร์ทนะครับปกติครับจะมีคอมเพรสเซอร์อยู่สองแบบนะครับผมนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ ไม่ต้องใช้ดีเลย์นะครับคือไม่ต้องแบบสตาร์ทนะครับผมนะครับ ตัวนี้คือไม่ต้องสตาร์ท แต่ถ้าตัวตัวตัวใหญ่กว่านี้อีกก็ใช้ตัวสตาร์ทนะครับผมโดย ต่อเป็นสายรอบไฟนะครับผมคล้ายๆสายดินนะครับผมแล้วก็ ขั้วเดือดสตาร์ทนะครับผมนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยครับผม นะครับ ใส่สายไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ บีบบีบไปหน้าไปหลังก็ได้ผม ใส่ไปก่อนนะครับปุ๊บแล้วก็ บีบนะครับผมบีบไม่ลงไปเลย นะครับแล้วก็เราปล่อยไปเลยแล้วก็ให้เครื่องมันทำงานเองนะครับผม แล้วก็เราค่อยต่อนะครับมาวัดเกจนะครับผมเมื่อกี้ผมเติมไปสี่สิบแปดนะครับผม สี่สิบแปด พี เอส ไอ นะครับผมนะครับ โอ้ประมาณสัก เออ ประมาณสัก อืมเมื่อกี้ประมาณสี่สิบแปดนะครับ สี่สิบแปด ประมาณสัก สามบาร์ครึ่งๆนะครับผม นะครับ ก็อยู่ราวๆนั้นนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับผมอัน ดี ไอ วาย นะครับผม ทดลองก็ไม่รู้นะครับผมนะครับ ใช้เป็นเครื่อง vacuum ก็ได้ผมระบบแอร์ แต่ว่าผมใช้เป็นระบบลมนะครับอีกตัวนึงใช้เป็นเครื่อง vacuum นะครับตัวนี้ใช้เป็นปั๊มลมนะครับผม นะครับโอเคขอบคุณมากครับ